สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีแก้ลืมรหัส PIN messenger นะครับ มีหลายคนสอบถามมานะครับว่าลืมรหัส PIN messenger เข้าหน้าแชท messenger ไม่ได้ต้องทำยังไงนะครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ข้ามบนขวาตรงนี้นะครับ จากนั้นจะมีป๊อปอัพขึ้นมาแบบนี้ดำเนินการต่อโดยไม่ซิงค์ประวัติการแชทของคุณใช่ไหมแชทของคุณอาจมีข้อความไม่ครบนะครับ เราไม่ต้องสนใจกดดำเนินการต่อเลยครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้เราจะกดเปิดหรือไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ผมเลือกไม่ใช่ตอนนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเข้าหน้าแชทได้แล้วนะครับ ต่อมาไปที่ขีด3ขีดด้านซ้ายบนครับ จากนั้นไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ แล้วกดไปที่หัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ จากนั้นไปที่แชทที่เข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทางนะครับ ต่อมาไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลสำหรับข้อความนะครับ จากนั้นกดลบการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัยนะครับ กดดำเนินการต่อครับ พอลบเสร็จแล้วให้เรากดเปิดใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัยนะครับ ถามว่าไม่เปิดได้ไหม มันยุ่งยากในการเข้าสู่ระบบ เวลาที่เราเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่าเราออกจากระบบนะครับคำตอบก็คือได้นะครับ แต่พอใช้ไปสักพักทาง Messenger ก็จะบังคับให้เราใส่อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเปิดดีที่สุดนะครับ กดเปิดนะครับ จากนั้นก็เลือกวิธีเข้าถึงประวัติการแชทครับ ผมแนะนำเลือกสร้าง PIN 6 หลักนะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ จากนั้นเราก็สร้างรหัส PIN ได้เลยนะครับ สร้างรหัส PIN ที่ตัวเองจำได้ง่าย ๆ ด้วยนะครับ เวลาเราออกจากระบบเนี่ยจะได้จำได้นะครับ เสร็จแล้วกดยืนยัน PIN อีกครั้งครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ เวลาที่เพื่อนๆล้างข้อมูลแอป ลบแอปโหลดใหม่ หรือเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ก็ใช้รหัส PIN นี้เข้าหน้าแชทได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอล้างข้อมูลก่อน การล้างข้อมูลก็เหมือนกับการที่เราโหลดแอปใหม่นะครับ เสร็จแล้วกดเข้าแอปครับ กรอกอีเมลรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบครับ กดบันทึกครับ นี่นะครับ หน้านี้ให้เราใส่รหัส PIN ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ กดไม่ใช่ตอนนี้ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าสนทนาหรือหน้าแชทได้แล้วนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีแก้ลืมรหัส PIN Messenger ไม่สามารถเข้าหน้าสนทนาหรือหน้าข้อความ Messenger ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ